หลังเสียงปืนดังข้ามคืนที่ชายแดนไทยกัมพูชา คืนวันนี้มีการไกล่เกลี่ยให้หยุดยิงหลังเที่ยงคืน เที่ยงคืนคืนนี้คือช่วงเวลาที่โลกเงียบงันที่สุดและบางทีอาจเป็นโอกาสที่ฟ้าเปิดให้เกิดการหยุดยิงชายแดนไทยกัมพูชาอาจเต็มไปด้วยเสียงปืนและควันระเบิดแต่ในใจมนุษย์ยังมีที่ว่างให้แสงแห่งสันติเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกใจร่วมภาวนาเพื่อให้ผืนแผ่นดินไทยกลับมาเงียบสงบและให้ทุกชีวิตได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งศรัทธาอาจไม่ใช่อาวุธแต่คือพลังที่ทำให้มนุษย์ไม่ลืมคำว่าเมตตาคืนนี้เราขอภาวนาให้โลกหยุดยิงและเริ่มรักและหากคืนนี้ดูมืดมนขอให้คุณรู้ว่าแสงเล็กๆจากใจหนึ่งดวงก็เปลี่ยนอะไรได้เสมอจากพื้นที่เล็กๆแห่งศรัทธาเราขอส่งแรงบันดาลใจให้คุณ Lucky Time Studio เชื่อในเวลาที่ใจจะเปลี่ยนโลกได้